สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างโต้งอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาดูวิธีการตรวจเช็คนะครับ ตัวเบรกเกอร์นะครับที่ใช้สำหรับปั๊มน้ำนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมจะลองเอา test lamp นะครับจิ้มดูนะครับ ปึ๊บ ไฟติดนะครับ อันนี้ก็ติดนะครับนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเห็นติดอยู่นิดนึงนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ สามารถ confirm ได้นะครับว่าตัวเบรกเกอร์เนี่ย จากสภาพแล้วก็น่าจะเสื่อมแล้วแหละ นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ จะเห็นกระพริบอยู่แป๊บๆนะครับเนี่ย แล้วดูข้างบนนะครับ แสงค่อนข้างเข้มนะครับ ไฟค่อนข้างสว่าง นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับอันนี้ไม่มีไฟนะครับ ครับเราผมจะลองใช้มิเตอร์เช็คดูนะครับ มิเตอร์ ตั้งไว้ที่ AC โวลต์นะครับ ลองจิ้มดูนะครับ แบบเมื่อกี้ลายอยู่ฝั่งขวานะครับ ดูครับ ปึ๊บ นะครับ นี่ครับ 7.3 โวลต์นะครับ AC ครับ ก็แน่นอนว่าเบรกเกอร์ตัวนี้เสียนะครับ ครับอันนี้ขาเข้าหัวเบรกเกอร์นะครับ หัวเบรกเกอร์ได้230นะครับ นี่นะครับนี่ จิ้มตรงนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนเบรกเกอร์ได้เลยนะครับ นี่ นะครับแล้วผมขอเปลี่ยนเบรกเกอร์แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับผม ไอตัวนี้ผมเปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่แล้วนะครับ ครับ นี่ ตัวนี้15 แอมป์นะครับ ตัวเก่าที่เสีย เป็น30 แอมป์นะครับ นะครับ เป็นปั๊มตัวนี้นะครับปั๊ม2แรง นี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือปั๊มนะครับ ปั๊มอัตโนมัตินะครับ ขนาด255 วัตต์นะครับ นี่ดูจากตรงนี้นะครับ นี่ครับประมาณ255วัตต์โดยประมาณนะครับ ปั๊มตัวนี้ปั๊ม2แรงนะครับ นี่ครับมาดูเบรกเกอร์กันนะครับ เดิมทีเนี่ย ก่อนเบรกเกอร์ตัวเดิมเนี่ยผมเช็คแล้วลายมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมขยับมาไว้ฝั่งนี้แล้วเพื่อว่านะครับ เขาบอกว่าอยู่ตัวนี้ line neutral นะครับก็ให้มันตรงกับวงจรเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ ไฟติดแล้วนะครับ เนี่ยไฟติดแล้ว นี่นะครับ ออน นะครับติดแล้วนะครับนี่สว่างเท่ากันเลยนะครับ นี่นะครับ นิวตันต้องไม่มีไฟนะครับ ครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อโหลดนะครับ ต้องถอด ขาโหลดออกก่อนนะครับ สายที่ไปโหลด เพื่อความ ที่เรา test เบรกเกอร์หรือว่าไฟนะกันไฟมันย้อนนะครับกันความเสียหายของปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คด้วยมิเตอร์อีกทีนึงนะครับ นี่ครับ นะครับ จิ้มไปเลยนะครับ จิ้มขาเข้านะครับ ขาเข้าก่อน ขาเข้าคือหัวเบรกเกอร์นะครับนี่ ได้235นะครับ แล้วก็มาจิ้ม ขาออกนะครับ ขาออกคือก้นเบรกเกอร์นะครับ ดูนะครับ นะครับ นี่นะครับผมจิ้มตรงนี้นะครับนี่ นะครับ236นะครับ นี่นะครับ ดูหรือนะครับ ตั้งแบบนี้นะครับแต่ว่าต้อง off เบรกเกอร์นะครับเราวัดโอห์มดู นะครับผมจะวัดโอห์มดูนะครับว่ามันถึงกันไหมนะครับ นี่ครับ นะครับต้อง on เบรกเกอร์นะครับปึ๊บ วัดโอห์มนะครับ นี่นะครับ วัดโอห์ม เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเสียงติ๊ดๆนี่คือเสียงมิเตอร์ผมนะครับนี่ ลองจิ้มดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ การวัดโอห์มเนี่ยต้องปลดโหลดออกก่อนนะครับปลดโหลดปุ๊บแล้วก็วัดอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ ตอนนี้หัวน็อตมันไม่อันนั้นนะครับหัวน็อตมัน ไม่ถึง contact นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ถ้าอยากให้มันถึงเราก็ขันเข้ากันนะครับ ให้มันถึง contact ง่ายๆ ครับ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าสับสนนะครับ นี่นะครับ เช็คง่ายๆนะครับ นี่นะครับจิ้ม อันนี้คือวัดโอห์มนะครับ นี่ ต้องถึงกันนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับผม ครับแล้วก็นี่เป็นเบรกเกอร์ตัวเดิมนะครับตัวนี้ ครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่างไม่มากก็น้อยนะครับหรือว่า ผู้ใช้งาน ทั่วไปนะครับ ในการตรวจเช็คหรือว่าเปลี่ยนเบรคเกอร์ปั๊มน้ำนะครับบางทีสาเหตุ อาจจะไม่เกิดจากปั๊มน้ำก็ได้นะครับอาจจะเกิดจากตัวเบรคเกอร์นี่แหละ ที่มันไม่สั่งงานนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมขอต่อสายโหลดแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผมต่อโหลดเสร็จแล้วนะครับลอง on เบรคเกอร์ดูนะครับ นี่นะครับปั๊มน้ำทำงานปกตินะครับผม นี่ครับอันนี้มันตัดแรงดันนะครับสวิตช์ไฟ pressure switch ตัดเฉยๆนะครับ ครับอันนี้ปั๊มก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วกดลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็เปิดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆของช่องช่างโต้ง Channel นะครับขอบคุณมากครับ